และในที่สุดนะครับ Safari World ก็มีลิก้าโรล่าแล้
ดูชุดซะก่อนดูชุดหนูซะก่อน
ว นี่ครับนี่เป็นชุดที่คุณแม่นะครับคัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ โอ้โห
ใช่ครับมีเสือด้วยเห็นไหม
นี่เข้าธีมแล้วตอนนี้เราก็จะเปิดกันที่เบาๆก่อนเบาๆก็คือเป็นม้าแคระก่อนนะเดี๋ยวจะให้น้องๆเขาลองให้อาหารที่ม้าดูก่อนเพราะวันนี้เราอาจจะค่อนข้างจะ
เอ๊
adventure นะที่นั่นนะ ไฮไลท์ของเราก็คือให้อาหารยีราฟตอนให้อาหารยีราฟเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องเขาจะกลัวไหมคือบอกเลยว่าพ่อกลัวแต่ว่าน้องคิดว่าน่าจะได้ความกล้าของคุณแม่ไปแล้วเดี๋ยวดูมีว่าวันนี้เราจะพาน้องเขาไปพบเจอกับสัตว์อะไรบ้าง โอเค นี่เป็นแครอทนะครับ
แครอทแครอทแครอท
สวัสดีครับพี่หมาลูก พี่หมา พี่ก้า พี่ก้าหนูจับอย่างนี้เลย โอ้โห เขาเริ่มใจสั่น หนูโอเคนะถ้าหนูโอเคพ่อก็โอเค เอ้ย หนูแสดงอาการอะไรบ้างเนี่ย หนู
โรล่าค่ะไปไปไปด้วยกันลูก
ลุ้นมามากตอนนี้
เอาไหมคะ
หนูจับเองหนูกล้าจับไหมมือเป็นโดเรมอนเลยทำไมอยู่บ้านแล้วจับนู่นจับนี่ โอเค มันคือฝีมือหนูอย่างเต็มที่ครั้งนี้ อย่างงับขาน้องนะลูกเย้ โอ้สงสารมา หนูยิ้มหน่อย เวลาเราให้อะไรแล้วจิตเราเป็นกุศลเราก็จะเบิกบานหน่อย เบิกบาน
ครั้งแรกก็ต้องดูนิดนึงประมวลผลว่าตัวนี้คือตัวอะไร
มี react แล้ว อิ่มอะไรไหมอิ่มบุญแล้วอิ่มบุญ นี่สีหน้าอิ่มบุญ
เมื่อกี้สนุกไหม
Baby shark ตึ๊ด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  baby shark
เอ้ย
อิ่มบุญ
เอ้ยอาจิว
โอ้โห
โอ้ยหอยทอดพี่แดนต้องไปเลยอ่ะ
บอกว่าแถวนี้มันให้นมเสือด้วย จะบอกเลยว่า ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติอะ ไม่กล้าแต่ว่าพยายามแบบบอกกับตัวเองว่าเราจะต้องพร้อมเปลี่ยนแปลงในเมื่อเรามีลูกเราจะแสดงความกลัวให้ลูกเราเห็นไม่ได้เราต้องกล้าโชว์ไม่งั้นเราจะสอนเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพ่อจะให้นมเสือให้ดูด้วยสีหน้าแบบกล้าๆแล้วพ่อให้เอง
อ๋อได้ได้
ดูพ่อนะลูก
โอ้ย เดี๋ยวพ่อจะให้นมเสือคอยดูนะคอยดูนะ
ดูลูกดู นี่พ่อกล้ามากเลยลูกพ่อจะบอกนี่ดูคนกล้านะต่าง
<laughs>
อ๋อยัง
ไม่คิดว่าจะวิ่งมา
นี่ลูก
ไม่คิดว่าจะกระโดดมา
พี่ไม่ได้ตกใจเสือเลยพี่ตกใจหนูเนี่ย
น่ารักแบบนี้นะคะที่บ้านนะ
หนูดูพ่อเป็นตัวอย่างนะหนูอย่าไปจำแม่เป็นตัวอย่างนะเนี่ยก็กล้าแบบพ่อเนี่ยก็ยิ้มเนี่ยครับ
ทำมาพูดเอา
พี่เสือ แต่ถ้าอยู่ในป่าหนูทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ใกล้
เหมือนให้นมหนูเลยเห็นไหม เนี่ย
นี่กินไหมลูก
นี่พี่เสือลูก
เสืออยู่นี่ครับ
พี่เสือเอ้ยตอนนี้คือโอ้ย ครับผม ครับ
แล้วก็เทปล่อยธรรมชาติไป
เพราะครับผมตอนนี้มือไม่เมื่อยบอกเลยแต่ว่า
เสือนะ โอ้ดู
กล้ามก้นเป็นตะคริวแล้วได้ดูพี่เสือลูก ดูคุณพี่เสือลูก
เห็นไหมลูก ดูพี่เสือไม่ดู
เดี๋ยวหน่อยไปเล่นตัวการ์ตูนน่ะกับพ่อที่บ้านน่ะเพราะหนูจะได้รู้ว่าเวลาพ่อบอกว่าเสือ
เสือ
หนูจะได้รู้ว่าอ๋อตัวจริงเป็นแบบนี้
เสือเป็นแบบนี
หนูฟังพ่อห้รือเปล่าหนูคุยกับใครอยู่ อ๋อ มันกินนานเหมือนกันนะครับ
กินทั้งวันครับ
กินทั้งวัน
กินทั้งวันอ๋อ
ครับครับอ๋อลูกขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครก็ได้ นวดคน โคตรเก่งเลย
ไม่ได้คิดไงว่าเขาจะวิ่งออกมาเอง
แม่ดุ้ง
ตกใจเลย
เดี๋ยวเราไปเจอนกก่อนไปเจอลิง
เช็ดแขนด้วยนะ
เราบอกเราเริ่มจากเบาๆก่อนแต่เสือเมื่อกี้ก็ไม่เบานะ
ไม่เบานะเสือ
สีหน้าเนี่ยถ้าเทียบเป็นอารมณ์อะเป็นศูนย์เลย
ใช่
คือทั้งคู่คือไม่รู้ว่าไปทางบนหรือไปทางบวกหรือไปทางลบเลย
เด็ก
ถ่ายรูปกัน
โอเคคุณผู้หญิงนั่งฝั่งนี้เลยครับ
ๆอ๋อนั่งถ่ายรูปชิวๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ขอนกเกาะพ่อแม่เหรอครับ
ขอได้ไหมคะ
ได้เกาะหน่อยขอมือหน่อยไม่ต้องกลัวไม่มีอันตรายอะไร
เกาะพ่อแม่
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นขอมือหน่อย
ความกลัวเป็นแบบนี้ลูก
โอเคขออนุญาตนะหงายมือเลยหงายมือถ้างั้นนกจะเกาะไม่ได้
ไงมือแล้วนกเกาะไม่ได้เลย
โอเคให้ shoulder ไปก่อน โอเคเปล่า ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เฮ้ยขนลุกเลย
กล้ากล้าเรากล้าเรากล้าเรากล้า
นี่ยิ้มอยู่ไง โอ้ยโอ้ยทำไมมาเยอะอย่างนี้ครับ โอ้ my god ยิ้มหวานครับ
ฟิว ฟิวมองกล้องดีๆลูก ฟิวมองกล้องดีๆ
อยากให้เห็น react <laughs> น้องๆมากเลย เหม่อลอยสุดๆ
อารมณ์โดยรวมเป็นศูนย์
ทัสเดอร์นะ
ขอบคุณนะครับ
ตัวลลี่
หนูไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เราไปที่ไฮไลท์เลยดีกว่า เราไปดูอุรังอุตังกันนะลูก เขาจะไม่ตะปบลูกใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับ
พี่กาเห็นไหมคือสีหน้าพี่เขามั่นใจมาก
มั่นใจครับ
ไม่ต้องกลัว
Hand up ลูก hand up
อันนี้พี่อุรังอุตัง
เอาโรล่าไปเลยเหรอ เอาโรล่าเลยเหรอ
พี่
ถ่ายรูป
พี่เขาไม่ใช่คนนะลูกเขาเป็นอุรังอุตังนะครับสวัสดีครับ เขาจะทำอะไรผมไหมครับ
ไม่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ก้มหน่อยสวัสดีค่ะ
เฮ้ยโอ้โหติดพื้น
ก้มเยอะไปเลยกำลังเฮโยสิ เฮ้ยน่ารักเด้อ
จับมือจับมือเช็ค
จับได้ครับ จับมือพ่อ
พ่อเก่งเลย
จับมือคนกล้าจับมือคนกล้าเฮ้ยจะจูบทำไมครับ ทำไมนะครับ
ขอคิดครับ
อ๋อเขาคิดครับ ไม่อะไรเรื่องไม่อะไรรักกันรักกันรู้ดูตาเราก็รู้ว่าเรารักกันแล้วจะปุ๊บแน่แน่เกาะแน่สีเลยเราตีกันใช่ไหม ไปไปไป โอเค บายขอบคุณนะครับน่ารักจังเลย
เป็นไงบ้างจับมือ
ก็บอกแล้วถ้าการปกติถ้าเรามากันสองคนตอนเราออกเดทพี่ก็ไม่ทำหนูก็รู้
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมัน
ตัวเล็กไม่
ตัวยาว
อยู่ข้างหน้าเรานะครับเราจะให้อาหารกันนะครับ ให้แบบว่าไม่มีไม้เลยที่รักบอก ตัวเลยอีกแล้ว มาแล้วเดี๋ยวพ่อจะให้ดู นะครับมันจะได้จำใจพ่อเป็นยังไง จำไว้นะโตขึ้นลูกจะเข้มแข็งเป็นพ่อ
โอ้โห
เอาไปเลยพี่อึ๊บจับเลย เจ้าจับเจ้าจับแต่ว้าวว้าว นี่ บอกแล้วตอนออกเดทไม่ทำหรอกครับ
เดี๋ยวไม่ทำหรอก
ดีไซน์ด้วยดึงได้ด้วย
นี่ดึงได้ด้วย
ได้ไหมลูก ตอนนี้ก็คือโลล่าก็โดเรมอนก็เข้าเหมือนกันนะ
ไม่กล้าจับไม่กล้าจับเลย
เดี๋ยวดูด้วยไม่ใช่ได้พี่ก้าก็ พี่ก้ามองด้วยสิลูก มองนี่ มอง
เอ้ยถือ
กั้นหายใจกั้นหายใจแล้วตัดสินใจ ให้
โอ้ย
พี่ก้าหน้าตาแบบว่าผมทำอะไรลงไปเหรอ ง่วงไหม ครับเสียงอะไรครับ ที่รักอย่ากลัวให้ลูกเห็นอย่ากลัวให้ลูกเห็นยิ้มไว้ ยิ้มไว้แบบคนกล้า ง่วงไหม
หน้าแต่ละรุ่น
มองตาเลยขอบคุณครับ
คุณแม่รีวิวนิดนึงค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
ใจไปอยู่ที่ตาตุ่มอ่ะเก่งไปหมดเลยครับแต่ลิก้าก็คือกำมือตรงนี้แน่เลยนะ ตอนได้ยินเสียงอ่ะ
ตกใจนิดหน่อย
จิงโจ้กระโดดดิ่งดิ่งดิ่ง
จิงโจ้มีกระเป๋าหน้าท้องด้วยนะ
ไปอยู่กับพี่จิงโจ้ไหมครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าแคมป์แกงกะรูแล้วนะครับ หนูเดินเองได้ไหมลูกพ่อเมื่อยแขนละ ไป ล้อเล่นเขาอุ้มอยู่แล้วว่าลูกหนูยังเดินไม่ได้โถ่ เป็นมุกเนี่ยหันมองเลย เพราะที่เราเคยได้ยินเห็นพวกแบบจิงโจ้ต่อยมวยหรือเตะได้อะแต่ที่นี่เชื่องหมดแต่ที่นี่เชื่องหมด
อ๋ออันนี้น่ารัก อ๋ออันนี้ไม่มีต่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษ
แก้มแสดงความกล้าเลยดิ
ขอโทษขอโทษ
ความกล้าหน่อยเราไปนั่งปิกนิกได้ลูก <laughs> ชอบชอบไม่มีที่กันหน้าแล้ว นี่เขานั่งปิกนิกถ่ายรูปได้เหมือนมาเที่ยวอ้อสเตรเลียโจด
โอ
ออสเตรเลีย
ก็บอกปลอดภัยเพราะว่าปกติจะดูร้ายแค่ตอนผสมพันธุ์ตอนเขาหิวโหยก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
เก็บขาเราเก็บขา
ถ้าดูอาการก็ดูหิวโหยประมาณนึงออกห่างตัวแล้วไม้ลงต่ำฝูงจิงโจ้ผู้หิวโหย เฮ้ยกินเก่งเหมือนหนูเลยออโรร่าเห็นไหมครับ นี่เหมือนหนูเลยค่ะ <laughs> ชอบชอบเฮ้ยออโรร่าชอบจิงโจ้นะ โอ๊ยเหยียบเท้าพี่ทำไมอ่ะ ดีดี หนูเจ้าจิงโจ้ค่ะ
มันน่าสงสัยเหรอลูกมันอมนิ้วเลยอะ
เหรอพี่ก้าไปจับอะไรมาบ้างเมื่อกี้ครับพี่ก้าอมนิ้วแล้วเหรอครับ
จิงโจ้น้อยหนึ่งสองสามจิงโจ้น้อย จิงโจ้น้อยจิงโจ้น้อย
ชอบเหรอ
จิงโจ้หนึ่ง
ดึง
จิงโจ้
ดึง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 
หนึ่ง
กระโดด สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ง่วงแล้วนะ
พี่ก้ามีอารมณ์อื่นไหมลูก พ่อขอให้พ่อเลือกสักสองสามอารมณ์ นะตื่นเต้นกับบัวทะเลหน่อยลูก ไหนหนูหาบัวทะเลดูสิบัวทะเลอยู่ไหน <laughs> ทำไมลูกขอความเห็นใจเหรอนี่ไงมาแล้ว มาแล้วนู่น นู่นนู่นเห็นไหม นู่นนู่น นะ เขากำลังว่ายผิวเลย ไม่เห็นไหมเนี่ยหนูรู้ไหมว่าเรามาโฟกัสอะไรอะลูกนี่มาแล้วมาหาหนูแล้วมาหาหนูแล้ว มาหาหนูแล้ว มาหนูแล้ว อุ้ยมาหาอุ้ยดูพี่ก้านี่ โอ้โห
พี่ลิกชอบไหมครับโอเคชอบพี่แก้มเข้าใจอันนี้คือน่าชอบแล้ว
ไหนคำรามสิ คำรามพูดถึงสิงโตอ่ะ
ง่วงหรือเปล่า
ง่วงหรือเปล่าทำไมร้องอย่างนี้ล่ะ
ง่วงหรือเปล่าก่อน ได้เวลานะ
เอาสองอันเนี้ย สองอันนี้สองอันนี้สองอันนี้ครับ
ค่ะส่วนเครื่องดื่มนะคะ
กินของหวานกันหน่อยนะลูกนะหมายถึงพ่อกับแม่
กินไม่ได้นะ
เพราะว่าพ่อแม่ใช้ energy ไปเยอะมากพลังใจอ่ะเค้กมาเร็ว
ยีราฟเทเลสค่ะ เป็นทีรามิสุเค้กแล้วก็ไอศกรีมวานิลาค่ะ
สวยจังเล ย ไม่อยากกินผมก็อยากกินครับ
กินค่ะ
เขาเป็นคนประเภทแบบเร่งของกินทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีสิทธิ์กินหรอกนะเร่งให้แม่ กลัวแม่หิวเชฟครับเชฟคะมาแล้วดีก็ที่สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับครับ
บไทยอดีต
โอ้
เป็นช็อกโกแลตลาวาเค้กแล้วก็ไอศกรีมช็อกโกแลตกับ
โอ้โห
เอ้
วานิลา
ยขอบคุณครับ
ครับ
หมดแล้วลูกหมดแล้วอ๋อเหลือน้ำเร่งน้ำให้พ่อหน่อย น้ำค่ะ น้ำยังไม่ได้น้ำเร่งน้ำเหลือนิดหนึ่งเร่งได้ผลแต่แป๊บเดียวเองเอาอีก เร่ง สวัสดีครับขอบคุณครับอันนี้คือฝ่ายต้อนรับแขกที่ฝ่ายเร่งนะ aggressive ต้องคนนี้ สวัสดีครับ ของด้วยเป็นทั้งไทยและญี่ปุ่นรวมกัน มาแล้วลูกสำเร็จ
เร็วมากเลย
แล้ว เร่งช็อกโกแลตให้แม่หน่อย ช็อกโกแลตเลยช็อกโกแลตหนึ่งเชฟครับ
เจ๊ครับขอจักแล้ว
เชฟช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ขอบคุณลูกมากที่ช่วยเร่งให้นี่เราไม่ได้กินเร็วขนาดนี้นะ
เบื่อ มากันตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยนะแล้วก็ยังไม่ได้นอนอีกเลย ก็คือน่าจะง่วงมา
นี่เองใช่ไหมที่เขาบอกว่ามีลูกแล้วเราจะรับรู้รสชาติอาหารได้ไม่เต็มที่นี่คือพ่อนี่โกยจนไม่สามารถรับรสชาติอะไรได้เลยพ่อเสียดายมากเลย ไม่อร่อยแต่ทุกคนได้ทิ้งพ่อไปแล้ว ทุกคนทิ้งพ่อไปแล้ว
ประเด็นคือนั่งกินคนเดียวเลย พ่อทำผลงานได้แต่วันนี้พ่อทำผลงานได้สำเร็จคือการกินทุกอย่าง
ทุกอย่างอยู่ที่ พ่อดีนะสั่งแค่สองอย่างแล้วสั่งสามนี่กินไม่ทันเลยนะ
กลับไปเดี๋ยวพ่อรีบไปวิ่ง
เบิร์ดเบิร์ด
แล้วเราก็มาถึงไฮไลท์กันแล้วนะครับพี่ลิก้าไฮไลท์ที่พ่ออยากจะพาหนูมามากเลยนั่นก็คือการให้อาหาร ยีราฟเอานะครับเอาไปหนึ่งความรู้สึก หนูดีใจมากเลยค่ะ
ไปเจอที่เรียบกันค่ะ
ยีราฟไม่ใช่เสือลูก
<laughs> ก็เพลงก็
ระหว่างรอต้อง entertain ลูก ปกติแล้วโซนยีราฟเนี่ยเป็นโซนที่ตื่นเต้นมากที่สุดเลยนะ
เพราะว่า
ตั้งแต่ส่วนตัวเองอะ
พี่เขาจู่โจม
พี่จำได้ความรู้สึกแรกที่มาให้อาหารยีราฟนี่สำหรับพี่นี่คือแบบ
กรีดการ์ดใช่ไหม
กรี๊ดกร๊าดสุดๆแล้วใจมันสั่นอะ
ใจมันสั่น
แล้วพี่ก็เลยอยากจะให้ลูกมาได้รับรู้ความรู้สึกพ่อสักครั้งหนึ่ง
ใจสั่นบ้าง
ได้ครับ เราได้อาหารมาแล้วนี่ลูกเนี่ยพ่อตื่นเต้นไหมเลยพ่อจะบอกให้ลูก ลูกตื่นเต้นเหมือนพ่อเลยสินี่เห็นไหมตื่นเต้นไหม เหมือนกันเลยเดี๋ยว ความรู้สึกเป็นศูนย์จริงๆคอเขายาวนะเขาอยู่ข้างล่างนะลูก
แม่ว่าพ่อตื่นเต้นไหม
นี่ลูกดูดิ
แม่ว่าพ่อตื่นเต้น
ขอหน่อยค่ะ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 เพราะนั้น ไอ้ตัวแค่นี้ยีราฟ ยีราฟครับ
ไอ้อะ
ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เย้ จับ
เฮ้ยคิว
ฮึบ
อุ้ย
อย่างไงลูก
เออ เอออ๋อดูนกดูนก
ไม่ตาหนูเหม่อลอยกันไหน ลิ้นเขายาวมากเลยลูก
ทำไมออกมา ไม่กล้าดูนกอ่ะ โรล่าคะ
ยีราฟลูก
โอเค
เห็นไหมนี่แหละ ฮึบสีหน้า มีความสุข
สำหรับวันนี้นั้น
ถือว่าเป็นการเปิดโลก ให้กับน้องนะ เดี๋ยวอีกหน่อยวิ่งแล้วก็ว่ากันอีกทีนึง แต่หน้าเขาดูมีความสุขนะ ใช่นี่ยิ้มนะ
อ๋อไม่บอกว่าไม่อยากกลับ
อ๋อ
อยากอยู่ต่ออยากอยู่ต่อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ่ะคิวสานฝันแม่ละอันนี้สานฝันแม่ละ
นี่
อ่า ปล่อยใจล่องลอยโอ้ปล่อยใจล่องลอย อากาศลากับนกข้างบนโน้ ปล่อยใจวิวมันดีลมมันได้ นี่สภาพล่าสุดของวันนี้นะคะนี่
พี่โบก็ดูตื่นเต้นนะอยู่ก็มาเดินเต้นตามเพลงอยู่คนเดียว จะขึ้นไปไหนเนี่ยโฟ
อ่ะหลับ
ใช่ วันนี้ถือว่าเด็กๆทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่
เต็มที่ครับสุดแล้วสุดได้แค่นี้ละเนี่ยดูดิสุดสุดไม่รู้จะสุดไง
เนี่ยสุด สุดนี่เลย สุดไม่รู้สุดเลย
อ้าวเจ้าหน้าที่ฟื้นแล้วนั่งรถไฟต่อที่บ้านนะครับว่าไงครับคุณเจ้าหน้าที่ที่บ้านนี้ไม่มีสัตว์ไม่มีลิงให้ดูแล้วนะมีแต่นกกับพี่นีออนนะ เร่ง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  โอ้ เจ้าหน้าที่ชอบรถซิ่ง ชิง โอ้โหเอาน่ารักจังเลยลูก
เจ้าหน้าที่ค่ะวันนี้จะไปดูตัวอะไรต่อดีคะ
ดูลองตังไหมลูกเดี๋ยวพ่อโชว์ลองตังให้ดู
เอ้ย เอ้ย
เขายิ้มเยอะกว่าที่ไปดูของจริงอีก
เออ โอ้โห
พ่อจำพี่อุลังตังมาน่ะลูก
อ๋อเป็นอุรังอุตังให้
พ่อทำเหมือนไหม พ่อทำเหมือนไหมให้ไปให้ไป
เนี่ยไป
ให้ไป
โอ๊ยโอ๊ยตีอย่างแรง
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก ไม่ต้องไปแล้วแต่พ่อเล่นได้ที่บ้านนะ
เป็นอุรังอุตังให้
พ่อจำมาแล้ว มาเตรียมตัว อุลังอุตังเราจะมาแล้วหนึ่งสอง เฮ้ย เขาบอกพ่อเล่นอะไร
เขาเล่นอะไรเนี่ย ปุนปุนบายบายปุนปุน
กง อุรังอุตังมานะครับ จิ๊กจี้ จิ๊กจี้ ให้ไปหน่อยให้ไปหน่อย ให้ไปหน่อย จ้า จิ๊กจี้ ไปต่อได้ โอ้โห อุรังอุตังหน้ามืดว่ะ
<laughs> เล่นเยอะไปนิดนึงแม่อุรังอุตังปั๊มนมอยู่
ไง
<laughs> แม่อุรังอุตังปั๊มนมกินได้ อืม